Oh no!
เพื่อนๆนักเทรดเคยเป็นไหมครับ เปิดหน้าจอมาเจอกราฟวิ่งวูบวาบ สีเขียวสลับสีแดงงงไปหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน วันนี้ผม Joe Mr.trader จะพาเพื่อนๆมารู้จักการอ่านกราฟแท่งเทียนเบื้องต้นแบบเข้าใจง่ายๆสำหรับมือใหม่ทุกคน อันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าแท่งเทียนสีเขียวหมายถึงแรงซื้อ แท่งเทียนสีแดงหมายถึงแรงขาย แท่งเทียนแต่ละแท่งเกิดขึ้นตั้งแต่ราคาเปิด จนถึงราคาปิดในช่วงเวลานั้นๆ ถ้าแท่งเขียวมากกว่าแท่งแดง แปลว่าตลาดกำลังมีแรงซื้อ ถ้าแท่งแดงมากกว่าแท่งเขียว ก็แปลว่าตลาดตอนนี้ถูกเทขาย ถ้าเจอแท่งที่มีไส้ยาวๆ ไม่ว่าจะสีเขียวหรือแดง นั่นแปลว่าตลาดกำลังลังเล ยังไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนต่อดี ส่วนกราฟที่มีสีเด่นชัดต่อเนื่องกัน เช่น สีเขียวหลายแท่งติดกัน หรือสีแดงหลายแท่งติดกัน นั่นแหละ นักเทรดจะใช้สัญญาณนี้เข้าออเดอร์ ต่อไปเราจะดูกราฟจริงบน TradingView กันนะครับ จะเป็นกราฟทองคำใน Time Frame ที่ สิบห้า จะเห็นได้ว่าช่วงหนึ่ง แท่งแดงเยอะกว่าแท่งเขียวอย่างชัดเจน แปลว่าแรงขายกำลังนำ นักเทรดหลายคนจึงเปิดฝั่ง sell ต่อมาเมื่อเห็นแท่ง doji หรือแท่งลังเล นั่นแปลว่าตลาดกำลังคิดอยู่ว่าจะไปทางไหนต่อ นักเทรดที่มีวินัยมักจะรอจังหวะนี้ พอมีแท่งเขียวชัดๆ ปรากฏนักเทรดมือโปรก็จะมองเห็นโอกาสเปิดฝั่ง buy และเก็บทำกำไรแบบมีระบบ พอฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆ น่าจะพออ่านกราฟเบื้องต้นได้ง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าเทรดที่ไรเสียบ่อย เติมพอร์ตตลอด และยังไม่มีระบบที่ชัดเจน ผมเองเคยเป็นหนึ่งในนั้นครับ เริ่มจากศูนย์ เสียพอร์ตแล้วพอร์ตเล่า จนผมได้เข้าร่วม community เวทีเน็ต ที่นี่มีโค้ชจริงใจหลายท่าน คอยให้คำแนะนำ คลาสเรียนหนึ่งปีเต็มผ่านระบบซูมและวิดีโอทบทวนได้ไม่จำกัด เรียนรู้ผ่านการลงมือทำที่จริง พร้อมมีทีมงานดูแลแบบใกล้ชิด ถ้าคุณเสียพอร์ตมาเยอะถึงเวลาแล้วครับ คุณจะต้องเติมความรู้ก่อนจะเติมเงินเข้าพอร์ต สนใจเรียนรู้เพิ่มเติมแค่สแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้แล้วทักไลน์มาสอบถามกันได้เลย ผมและทีมงานยินดีดูแลและช่วยให้คุณทำกำไรจากตลาดได้อย่างมั่นใจ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ